ประชาชนจีนได้ยืนขึ้นแล้ว เหมาเจ๋อตุง ผมชอบฟังเรื่องราวของคนโลกจำ ถ้าคุณชอบเหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน คนโลกจำคนที่แล้ว ที่เราได้พูดคุยกัน ซุนยัดเซ็น และเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของช่วงเวลาและเหตุการณ์ เราจะคุยกันต่อกับเรื่องราวของเหมาเจ๋อตุงครับ เหมาเจ๋อตุงหรือที่รู้จักกันในนามประธานเหมา เป็นนักการเมือง นักทฤษฎีการเมือง และนักปฏิวัติชาวจีน ผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน เขาเป็นผู้นำประเทศนับตั้งแต่ก่อตั้งในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กระทั่งถึงแก่สัญกรรมในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เหมายังดำรงตำแหน่งประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีน ตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กระทั่งถึงแก่สัญกรรม และเป็นผู้นำพรรคโดยพฤตินัยตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ทฤษฎีซึ่งเขาปรับปรุงให้เข้ากับบริบทของจีน โดยอาศัยหลักของลัทธิมาร์กเลนินเป็นที่รู้จักในนาม ลัทธิเหมา เหมาเป็นลูกชายของชาวนาในชาวชานมณฑลหูหนาน เขารับอิทธิพลในช่วงต้นชีวิตจากเหตุการณ์การปฏิวัติซินไฮ่ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และขบวนการ สี่ พฤษภาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ที่สนับสนุนลัทธิชาตินิยมจีนและต่อต้านจักรวรรดินิยม ต่อมาเขายอมรับลัทธิมาร์กเลนินขณะทำงานเป็นบรรณารักษ์ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง และในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน หลังสงครามกลางเมืองจีนระหว่างก๊กมินตั๋งและพรรคคอมมิวนิสต์จีน เริ่มต้นขึ้นในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหมาได้นำกำลังก่อการกำเริบฤดูเก็บเกี่ยว แต่ล้มเหลวและก่อตั้งโซเวียตเจียงซีขึ้น ณ ที่นั้นเขาช่วยก่อตั้งกองทัพแดงจีน และพัฒนายุทธวิธีการรบแบบกองโจร ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหมาก้าวขึ้นเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ระหว่างการเดินทัพทางไกล แม้ในช่วงสงครามจีน-ญี่ปุ่นครั้งที่ 2 คอมมิวนิสต์จีนจะร่วมมือกับก๊กมินตั๋งภายใต้แนวร่วมที่สอง แต่หลังญี่ปุ่นยอมจำนนในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สงครามกลางเมืองจีนก็กลับมาดำเนินอีกครั้ง กองทัพของเหมาสามารถเอาชนะรัฐบาลชาตินิยมได้ ทำให้ต้องถอนทัพไปยังไต้หวันในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ หนึ่ง ตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เหมาประกาศก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐพรรคการเมืองเดียวที่ควบคุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน เขาได้เริ่มการปฏิรูปที่ดินและขยายอุตสาหกรรม ปราบปรามกลุ่มต่อต้านปฏิวัติ แทรกแซงสงครามเกาหลี และเริ่มต้นการรณรงค์ร้อยบุปผาและต่อต้านฝ่ายขวา ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหมาเปิดตัวนโยบายก้าวกระโดดไกลไปข้างหน้า ซึ่งมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของจีนจากเกษตรกรรมไปสู่อุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว นำไปสู่การเกิดทุพภิกขภัยครั้งใหญ่ในจีน ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เหมาริเริ่มการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นขบวนการเพื่อขจัด ศัตรูปฏิวัติ โดยมีลักษณะเด่นคือการต่อสู้ระหว่างชนชั้นอย่างรุนแรง การทำลายโบราณวัตถุ และการยกย่องบูชาเหมาอย่างสุดโต่ง ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา นโยบายต่างประเทศของเหมาถูกครอบงำด้วยความแตกแยกทางการเมืองกับสหภาพโซเวียต และในคริสตศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาได้เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้จีนยังมีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามเวียดนามและสงครามกลางเมืองกัมพูชา ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เหมาถึงแก่อสัญกรรม หลังเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหลายครั้ง เขาถูกสืบทอดตำแหน่งผู้นำโดยฮอว่ากัวเฟิง และในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยเติ้งเสี่ยวผิง การประเมินเหมาอย่างเป็นทางการของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ทั้งยกย่องและยอมรับว่าเขากระทำผิดพลาดในช่วงบั้นปลายชีวิต เหมาเจ๋อตุง ถือเป็นบุคคลสำคัญยิ่งคนหนึ่งของคริสตวรรษที่ ยี่สิบ นโยบายของเขาก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาล มีการประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตจากความอดอยาก การถูกกดขี่ข่มเหง การใช้แรงงานทาส และการประหารชีวิตหมู่ ตั้งแต่ สี่สิบ ล้านไปจนถึง แปดสิบ ล้านคน และระบอบการปกครองของเขาถูกอธิบายว่าเป็นระบบรวบอำนาจเบ็ดเสร็จ เขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เปลี่ยนประเทศจีนจากประเทศกึ่งอาณานิคม ให้กลายเป็นมหาอำนาจชั้นนำของโลก ผ่านการส่งเสริมการรู้หนังสือ สิทธิสตรี การดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน และอายุขัยเฉลี่ยของประชาชน ภายใต้การนำของเหมาประชากรของจีนเพิ่มขึ้นจากประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านเป็นกว่า เก้าร้อย ล้านคน ภายในประเทศจีนเขาได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของชาติ ผู้ปลดปล่อยประเทศจากการยึดครองและการกดขี่จากต่างชาติ เขากลายเป็นผู้นำทางอุดมการณ์และมีอิทธิพลอย่างสูง ต่อขบวนการคอมมิวนิสต์ระหว่างประเทศ ทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดองค์กรลัทธิเหมาจำนวนมาก ทั้งหมดนี้คือหนังตัวอย่าง เรื่องราวของประธานเหมาแบบย่นย่อ ในตอนต่อๆไปเราจะมาพูดคุยกันแบบลงรายละเอียด ถ้าหากสนใจติดตามกันได้ครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก คนโลกจำ โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ